สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะผม <coughs> ช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบาย อยู่กับผมแบ็คเฮาส์ <coughs> ทีวี นะครับ ผม นี่ครับ น้องๆอยากเห็นหน้าพี่ใช่ไหมอ่ะ พี่พอจะทำได้อยู่ นะ น้องๆต้องดูจากเงานะครับ น้องๆต้องดูจากเงา
เอาอีกแล้วเข้ามาแป๊บเดียวไปอีกแล้ว จะบอกว่าคนละครึ่งหนูตังค์มันหมดแล้ว เฮ้ยสิทธิ์ที่ได้อะหมดแล้ว
แล้วไลน์ไปสั่งเขาแล้วด้วยมั้งน่ะ
แต่ว่าเงินที่เติมไปอะมันต้องมีพอจ่ายอยู่แต่ไม่รู้จะจ่ายได้ยังไง
อันนี้ ชื่อ ฟ้า
อยู่นั่งรถไม่จับด้วยนั่งง่าย
แล้วแบบ พี่ขอไปลบ
เมื่อวานในการมันยังกอดูพี่เป็ดเลยอะกอดกอดกอดป๊าป๊าไว้มันเนี่ยมันอ้ามือกอดเอวพี่เป็ดอย่างเงี้ย
ร ปที่ ที่พี่เปิดหน้าแป๊บ อืมอืมใช่
แล้วก็เอาหน้าหน้าถ้าแนบหลังอะนะ
น้องๆน่าจะเห็นหน้าพี่ไปแล้วนะ แต่พี่จะทำมาทำอีกนะครับ พี่จะมาทำอีก ที่เปิดหน้านะครับ ยกเลิก ดูดาว ดูดาว อ๋อมันใหญ่เลยแหละ โอ้ยลูกชิจี น้องๆครับ น้องๆนั่นนี่ครับ ตัดขอบพับ เรา ตรงนี้ครับ พี่จะทำให้เหมือน เงิน อันนี้อย่างนี้ พี่จะผสมสีกัน แล้วก็ มัน ลง นะครับ น้องๆน่าจะเห็นตาพี่ก่อนนะ พี่ขอลบมือก่อน เหมือนพี่กระดูก แม่มองกระดูกกระดูกแม่ดูกระดูกมาวิน น้องๆดู เฮ้ยพี่ขอ ผมจะบอกอีกครั้ง น้องๆ ต้องดูจากเงานะครับ ไม่ใช่ดูจากพี่นะ ดูจากเงา ระบายสีแป๊บ เงา เงาเงา หนึ่งหน่อย คือแบบพี่รุ้นน่ะ สระเอ ต่อเต่า ไต ลบก่อน มันสีมันจะได้เข้ากัน งับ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  ผมจะบอกอีกทีน้องๆต้องดูจากเงา นะครับ พี่ยังเห็นเลย เพราะว่าพี่อยู่ในชีวิตไง ไอไอรู้ ผมว่าผมน่าจะกลายเป็นคนแปลกหน้าแล้วละมั้งน่ะ เนี่ยมีตาเดียว ไอรู้สิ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  จับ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  แม่ดูมาเวน แม่ดู
อืม
น้องหนูกล้ามพี่ต้องดูจากเงาทุกอย่างที่วาดอะน้องๆต้องดูจากเงาพุงหรือว่าจักรแลพี่นะครับ นี่ครับ น้องดวงดูตรงนี้ครับเนี่ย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 ที่พี่จิ้มตรงเนี้ยเนี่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 ย ผมจะ เชิบ นี่ เห็นครึ่งปากของพี่แล้วใช่ไหม นี่เห็นเนี่ยหน้าพี่หนึ่งแล้ว จับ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  อับอับ จับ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  เดี๋ยวพี่จะวาดรูปตอนที่พี่ นะ เหนื่อย หยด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  น้องๆ พี่จะวาดให้น้องๆดูนะ ถึงพี่จะวาดไม่สวยนะครับ ก็ต้องขออภัยอีกรอบ อย่างขออภัยหมด นะครับ ยกโทษให้พี่
ไปไม่อาบน้ำก็เปลี่ยนชุด
ทำคลิป ทำคลิปอยู่
ทำคลิปอยู่อ๋อเบาๆทำคลิปอยู่
มีดินสอไหม
หาเองเลย
เฮ้ยโดนเอาคืนจะได้
อ่าแล้วอะไรอยู่ไหนในชอบนั้นอ่ะ
ไม่มีสิ
ไม่มีอะไร พัสบัตรใช่ไหม
ไปเก็บเอง
โธ่ เต็มถุงเลยพัสบัตร
ตำรวจเชียงรายเร่งคลี่คลายคดีเด็กชายเจ็ดขวบดับปริศนาในดงกล้วยพร้อมตั้งหลายประเด็นเรียกคนใกล้ชิดสอบปากคำเครียด ตำรวจนำพระสงฆ์สองรูปพักเงื่อน
วินแล้วนี่ใครวะ
มาวิน
จับเท็จคดีน้องชมพู่เพิ่มคาดใช้เวลาไม่ต่ำกว่าหก
เนี่ย เนี่ยในโทรศัพท์เนี่ย
มาวินเฮ้ยแล้วทำคลิปอยู่ด้วยเนี่ย
ชั่วโมงขณะที่ คนฐานครอบครองตะเคียนท่อนหากชี้แจงที่มาของไม้ไม่ได้ ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า รายใหม่ยังพุ่งวันนี้ สามร้อยหกสิบเก้า ราย
นี่
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษายังยึดตามประกาศเดิมเปิดเรียนหนึ่งกุมภาพันธ์นี้
งามเลยครับ คน หรือกระสือก็ไม่รู้
ต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ด้วย รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลนำทีมอาสาสมัคร
ทำหล่นไปไหนหล่นไปในนี้เลยเหรอลา
หล่นไปด้านหลัง
แอปหมอชนะเคลียร์ปมสงสัย
มาดูต่อ
ไหนเนี่ย
หลังโอนให้รัฐบาลย้ำไม่มีความขัดแย้ง
ไม่ได้ลงไม่ได้ต้องข้างล่างอย่างเดียว
ต้องขยายขีดความสามารถเพื่อรองรับระบบที่ใหญ่ขึ้น
มาวินนะมาวิน
นั่นละนั่นละเห็นไหม
ชึบ มันเลือกเกิน
นะมันผ่านมันหล่นไปนะ
งับ
เอามาเดี๋ยวพ่อหยิบเองดีกว่าไหม
นี่ครับ อืม
แล้วเล่นอะไรลงสองไม่เก็บอีกละ
อ้าวเหรอ
มันจะโดนนะ
ปึ๊บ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  น่า น้องจริง เห็นหน้าพี่นิดนึง นี่นะครับ นะครับ พี่เลื่อนลงไม่ได้อ่ะ แล้วแป๊บ เฮ้ย
อย่างปริศนาอยู่ในดงกล้วย นี่นะฮะ นี่คือสภาพศพของน้องสวมเสื้อสีชมพูกางเกงสีฟ้า
พี่ยก งูดาว
นะฮะแล้วก็มีรองเท้านักเรียน สีน้ำตาลเนี่ย ตกอยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุ นี่นะครับสภาพศพตอนที่เขาไปเจอช่วงบ่าย
ฟึบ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  ฟึบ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 
ของวัน อาทิตย์ที่สิบเจ็ดก็คือเมื่อวานนี้สภาพศพแข็งแล้วประเมินกันว่าเสียชีวิตมาไม่น้อยกว่าสิบสองชั่วโมงแล้วที่สำคัญคุณผู้ชมฮะ
นี่ ขอรับตรงนี้ไหม
สภาพศพของน้องคนนี้นะครับน้องบ๊อบบี้สิบเจ็ดขวบมีรอยแผลฟกช้ำ
ฮึบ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 
ที่หน้า ซ้ายของร่างกายไม่ว่าจะเป็นแก้มซ้ายไม่ว่าจะเป็นแขนซ้าย เห็นไหม มีรอยฟกช้ำ
เนี่ย
เป็นไปได้นะครับว่าน้องเขาถูกตี
เห็นสีขาวๆพี่ไหม
แล้วฟันล้มตายหรือเปล่า
เนี่ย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  ผมรู้เพราะว่า
ตอนนี้ก็ยังสันนิษฐาน
ผมเป็นตัวตนของตัวเอง
ไม่ได้นะครับว่าใครเป็นคนทำคุณพ่อเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับว่าคุณพ่อก็คือคุณทรงวุฒิเปรมเรือนเนี่ยนะฮะ
ตรงเนี้ยผม ของผมมันจะมีแสงอยู่แล้ว
บอกว่า ฝากน้องไว้กับอา แล้วตัวเองก็ไปกรีดยางนะครับ
ระบายสีให้สวยและเป็นนักระบายสีอันดับสอง
กับ ลูกด้วยกันสามคนพี่สาวคนโตแล้วก็น้องบ๊อบบี้เป็นคนกลางคนที่สองแล้วก็มีน้องคนเล็กเป็นชายคน
ปึ๊บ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 
ฝากให้อาไว้ วันที่สิบหก นะก็คุณพ่อก็ออกไปกรีดยางหลังจากกรีดยางมาปรากฏว่า
แล้วก็ มาเป็นหนึ่งห้าสิบ
น้อง
จุ๊บจุ๊บ
นะตอนที่กำลังตัวเองกำลังออกไปซื้อข้าว
ถอดรูป
หายออกจากบ้าน
นะครับ
นะฮะ
จะเห็นว่า
ตั้งแต่ช่วงประมาณเที่ยง ของวันที่สิบหกก็คือวันเสาร์แล้วหลังจากนั้น
เห็นตรงแมสพี่แล้วใช่ไหม อ่า
ก็ระดมกันออกติดตามติดตามติดตามไม่เจอฮะ จนกระทั่ง ยกเลิกการติดตามประมาณสักสองทุ่มกว่าสามทุ่ม
เนี่ย นี่ไง เนี่ย
แล้วก็มาตามหาใหม่ตอนเช้าของวันที่สิบเจ็ดแล้วตอนบ่าย
พี่จิ้มให้ดูเลย เนี่ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ก็ไปเจอศพของน้องซึ่งอยู่ไกลจากบ้านประมาณหนึ่งกิโลครึ่ง นี่นะครับ
ตรงเนี้ยตรงนู้น
เราลองฟังเสียงของ
นะครับ
นะครับ
พี่ขอลบอนุญาตลบนะครับ
ก็มีอยู่แต่เรา
เอ้ย
เพราะว่าเราไม่มี
เห็นจมูกพี่แล้วใช่ไหม
เรื่องแบบไม่ได้ทะเลาะกับใครไม่ได้ด่าใครด่าแต่ทำไงยังไงก็ไม่เป็นธรรมเราอยู่ดีๆอย่างนี้ทำไมเราเตะก็เจออย่างนี้เราก็
จุ๊บจุ๊บ
ไม่รู้ว่ามีคนทำทำไมเขาต้องทำอย่างนี้ให้เรา
ฮึบฮึบ
จริงๆเขาก็บอกว่าไม่มีนะไม่มีปัญหากับใครไม่เคยไปโกรธเคืองอะไรกับใครนะครับนี่นะ ความคืบหน้าทางด้าน
ฮึบ
คดีความนะครับตำรวจบอกนะครับว่าจากการลงพื้นที่เจ้าหน้าที่ได้ตำรวจนะฮะ
เฟียบ เฮ้ย
เกี่ยวข้องไปแล้ว
ผมว่าผมขอไปหาเอฟก่อนนะครับ
หลายปากเบื้องต้นตั้งประเด็นการเสียชีวิตเอาไว้หลายประเด็นทั้งเรื่องคนใกล้ตัว
เนี่ย คลิปนี้พี่ก็
ต้องรอ
เปิดจมูกได้อย่างเดียวนะครับ
หมอนิติเวชอีกครั้งนะครับ
โอ้ก็ต้องขออภัยด้วย
นี่นะฮะ
อีกรอบ
แล้วก็ปรากฏว่า
อีกสิบรอบ
ในจุดที่เกิดเหตุ
นะครับ ฮึบฮึบ
เขาไปพบท่อนไม้แล้วก็จอบ
ฟึบ
ทั้งท่อนไม้และก็จอบนี้จะต้องเอาไปตรวจหาดี
ฟึบทั่ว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 
เอ็น เอของน้องเขาด้วยนะครับว่า
แล้วก็อย่าลืม
ที่ท่อนไม้และจอบมี ดี เอ็น เอของน้องหรือมี
กด
ดี เอ็น เอของคน
นิ้วก้อยแล้วก็ไปกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับ
ผลการตรวจพิสูจน์
เจอกันใหม่คลิปหน้า
ไปที่สุพรรณบุรีค่ะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะคะเป็นการ
นะครับ ผม